จ็อบที่หก เอ ดี เอส หนึ่ง ห้าหนึ่ง รหัสนักศึกษา ห้าสองศูนย์ห้าสี่ห้าหนึ่ง นายปฐมพร ศักดิ์โคสิทธิ์ครับ การวิเคราะห์โฆษณาของผลิตภัณฑ์ X โฆษณาไปทำไม ก็ให้คนอยากใช้ X ไงเล่า ใช้มากขึ้นด้วย อ้าว แล้วกลุ่มเป้าหมายคือใครล่ะ กลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มวัยรุ่นนั่นเอง ใช้ X เนี่ย จุดขายคืออะไร จุดขายของ X คือใช้แล้วเนี่ย จะได้แฟน มีหญิงตรึม สนับสนุนจุดขายอย่างไรล่ะ ใช้ X แล้วเนี่ย หอมมาก สาวตรึม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนนะครับ ใน ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกเสือ เป็นคนบ้าเกม เป็นคนอะไรก็แล้วแต่ ใช้ X สาวตรึม get your girlfriend กลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ ก็คือ get your girlfriend นั่นเองเนี่ย ถ้าคุณใช้ X แล้วเนี่ย รับรองว่า คุณจะได้แฟนแน่นอน สรุปแล้วนะครับ X เนี่ย ใช้การโฆษณาในเชิงกลยุทธ์นั่นเองนะฮะ โดยการมี wording ดีๆนะครับ นั่นก็คือ get your girlfriend โดยการสื่อมาทางภาพนั่นเองนะฮะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนนะครับ ถ้าคุณใช้ X แล้วเนี่ย คุณก็ get your girlfriend ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือคุณสามารถมีสาวตรึม มีแฟนแน่นอน เอ ดี เอส หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ เจ้าที่หก ขอบคุณครับ